สวัสดีครับพบกับ MU Pan Sport Club และก็กราบสวัสดีแฟนผีกันทุกท่านนะครับ ในรอบหลายวันที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงมุ่งมั่นหานักเตะรายที่ 4 ให้เข้ามาสู่ทีม โดยทางด้านของอีริค เทนฮากนั้นยังคงต้องการนักเตะที่มีคุณสมบัติเข้ากับแท็กติกของตนเองอยู่ ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการความแข็งแกร่งให้กับทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากที่ทีมได้นักเตะอย่างรัสมุส ฮอยลุนค่อนข้างที่จะ 100%เป็นที่เรียบร้อย ณ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่การเปิดตัวแบบเป็นทางการกับสโมสรเท่านั้น ตลอดหลายวันที่ผ่านมาสาวกแฟนผีก็อาจจะได้ยินมาแล้วบ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้ความสนใจทางด้านโซฟียาน อาราบัต เทนฮากต้องการที่จะดึงเจ้าตัวเข้ามาสู่ทีม โดยให้เจ้าตัวนั้นเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านกองกลางตัวรับในตำแหน่งเดียวกับทางด้านของคาเซมิโร่ ก็ต้องบอกก่อนโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะได้โซฟียาน อาราบัตก็ขึ้นอยู่กับการขายนักเตะขาออก โดยมีรายชื่อนักเตะขาออกทางด้านเฟส ดอนนี่ ฟานเดอเบก และก็แม็กโทมิเน่2ใน 3 คนนี้ที่จะต้องขายออกไป เพื่อต้องการระดมทุนที่จะซื้อโซฟียาน อาราบัตให้ได้ในตลาดซัมเมอร์นี้ อย่างทางด้านของแม็กโทมิเน่นั้นสื่อก็รายงานว่าอีริค เทนฮากมองว่าจะขายนักเตะรายนี้ก็ได้หรือไม่ขายก็ได้ขึ้นอยู่กับราคาว่าจะขายสูงหรือไม่ หากไม่สูงพอก็อาจจะเก็บนักเตะรายนี้ไว้ใช้งานระยะยาวต่อไป และนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวอย่างฟาบริซิโอ โรเมโนผู้สื่อข่าวชื่อดังที่เชื่อถือได้ ก็ออกมารายงานว่าณสถานการณ์ตอนนี้ของโซฟียาน อาราบัตพูดได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการทางด้านตัวของโซฟียาน อาราบัตอย่างจริงจังแล้ว หลังจากที่ได้นักเตะอย่างรัสมุส ฮอยลุนเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้อีริค เทนฮากก็จะเดินเกมเต็มเครื่องเพื่อจะคว้าตัวทางด้านโซฟียาน อาราบัตเข้ามาสู่ทีม ทั้งนี้โรเมโนก็ยังเปิดเผยว่า อาราบัตไม่มีข้อสงสัยเลยเขาตอบตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าสโมสรจากซาอุดีอาระเบียจะยื่นข้อเสนอก้อนโตก็ตาม เข้าใจว่าเขาไม่เคยพูดว่าเขาจะอยู่ต่อ ตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆ อย่างเป็นทางการจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและจะยื่นทันทีหลังจากปล่อยเฟสและดอนนี่ ฟันเดอร์เบกออกไปโรเมโนได้เผยไว้ ต่อกันที่หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรเมโนก็รายงานอีกขึ้นว่า ทางด้านสโมสรเรอัล โซซิเดดได้ทาบทามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างจริงจังแล้ว เพื่อดึงดอนนี่ ฟานเดอร์เบกกองกลางชาวดัตช์ไปร่วมทีมให้ได้ โดยเปิดฉากคุยกับฝั่งนักเตะไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ทางสโมสรกำลังเจรจาในทางด้านค่าตัวและรายละเอียดสัญญาต่างๆสำหรับอีริค เทนฮากก็ไม่ปิดกั้นการย้ายทีมของดอนนี่ ฟานเดอร์เบกอยู่แล้วนะครับ ทางด้านรายของเฟสมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลดราคาของเฟสเพื่อจะปล่อยให้กาตังสลายทีมจากตุรกีที่กำลังให้ความสนใจอยู่ณตอนนี้ อันเฟโด เปดูรานะครับนักข่าวชาวอิตาเลียนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลดราคาความต้องการค่าตัวของเฟสจากเดิม 17.2 ล้านปอนด์มาเหลืออยู่ที่ 12.9 ล้านปอนด์เพื่อเปิดทางให้กาตาสลายที่กำลังให้ความสนใจกองกลางทีมชาติบราซิลนี้ได้ซื้อไปในซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้กาตังสลายต้องการดึงเฟสไปร่วมทีมแต่ไม่สำเร็จอย่างไรก็ตามเดลิเมลสื่ออังกฤษก็รายงานว่าสโมสรกาตังสลายเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอใหม่ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาอีกครั้งในเร็วๆนี้แล้ว ทั้งนี้ก็มีแหล่งข่าวสนับสนุน โดยการคาดการณ์ของโรเบโนคาดว่ารายของเฟสนี้น่าจะออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน 100% ก็ต้องบอกได้ว่าหากดีลการขายนักเตะทั้ง2รายที่ผ่านมาลุล่วงไปได้ด้วยดี เป็นไปได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะคว้าตัวทางด้านโซฟียานอาราบัตเป็นรายที่ 4 ในซัมเมอร์นี้ ด้วยราคาที่ฟิออเรนติน่าตั้งไว้ 30 ล้านปอนด์ก็คงไม่ติดขัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะจ่ายเงินก้อนนี้ได้ ประกอบกับณเวลานี้บาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่คู่แข่งที่น่ากลัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไป ในการแย่งตัวของโซฟียานอาราบัตซึ่งณเวลานี้อีริกเทนฮากก็ต้องเคลียร์นักเตะขาออกให้ได้เสียก่อน จึงการันตีได้ว่าสามารถที่จะคว้าโซฟียานอาราบัตมาสู่ทีมในซัมเมอร์นี้ได้อย่างแน่นอน รอบวันที่ผ่านมาก็ยังมีข่าวนักเตะขาออกอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะสร้างทีมยุคใหม่ตามฉบับของอีริกเทนฮาก โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแยกทางกับนาธานบิชอปผู้รักษาประตูวัย 23 ปีเป็นที่เรียบร้อย หลังจากย้ายไปอยู่ซันเดอร์แลนด์สโมสรศึกแชมเปี้ยนชิพแบบถาวรด้วยสัญญา 3 ปีแต่ไม่มีการเปิดเผยค่าตัวที่แท้จริง ทั้งนี้แมนยูตัดสินใจขายนาธานบิชอปให้ซันเดอร์แลนด์เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากจบเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งแพ้กับเรดแฮมยูไนเต็ดทีมจากลีกทู1-3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบิชอปก็ตกเป็นประเด็นร้อนจากจังหวะตัดนอกกรอบเขตโทษในนาทีที่ 12 ซึ่งปะทะกับพอลไมลินอย่างรุนแรงจนเกมหยุดถึง 8 นาที และกองหน้าของเรดแฮมก็เจ็บหนักถึงขั้นปอดทะลุเล็กน้อย แม้นาธานบิชอปก็มาขอโทษทางด้านโซเชียลมีเดีย และพอลไมลินก็ตอบกลับรับคำขอโทษเรียบร้อย แต่เร็กแฮมทั้งทีมงานและแฟนบอลก็ไม่พอใจผู้รักษาประตูรายนี้ที่เข้าปะทะหนักเกินความจำเป็น ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประกาศขายให้กับซันเดอร์แลนด์แบบถาวร หลังอยู่กับปีศาจแดงมานานถึง 3 ปีครึ่ง นับตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์เอนด์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2020 ก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะรายที่ 10 ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปล่อยออกไปแล้ว นับว่าเป็นการปล่อยนักเตะครั้งใหญ่ในซีซั่นนี้ก็ว่าได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบวันที่ผ่านมา ก่อนอื่นก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ